โดนเติบมาแล้ว มันมี กระต่ายโตหนึ่ง <laughs> ไอ้กระต่ายโตนี่มันก็มีชีวิตที่เป็นโสดเด้ มันสันโดษโดดเดี่ยวมาตั้งแต่ใดแต่ไร ตอนที่มันมีอาการเจ็บไข้บ่สามารถไปหากินได้ ก็บ่มีกระต่ายโตใดมาซอยหาอาหารมาให้มันกิน สัตว์ป่าทั้งหลายตั้งแต่โตใหญ่ไปถึงโตเล็กโตน้อยหน้าชนิดนั้น พอเห็นกระต่ายเจ็บไข้ก็บ่มีอีหยังกิน ก็รู้สึกเลือตนสงสารไปตามๆกัน สัตว์ป่าเหล่านั้นก็ได้แสดงความเลือตนสงสารกระต่าย ด้วยถ้อยคำว่าจาอันเป็นที่น่าฟังอย่างยิ่ง ทั้งปลอบโยนทั้งเอ่ยคำหวานหวานเพื่อให้กำลังใจกระต่ายว่าโอ้ยเจ้ากระต่ายเอ้ยว่าซั่น เจ้าบ่มีอีหยังกิน โอ้ยเป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อกระต่ายเด้อว่าซั่น เจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยข่อยขอเป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อ สัตว์ตัวใดมาสัตว์ตัวใดมา เขาเว้าจังสันว่าข่อยเป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อกระต่ายเด้อว่าซั่น บาดนี้ญาติโยมสุโภโสคอน ทุกโตที่มาเนี่ยสัตว์ทุกโตเนี่ยแสดงความเหลือตนสงสารมีแต่คำหวานหวาน เพราะว่าเพิ่นอยากให้กำลังใจเจ้ากระต่ายเด้ มีเพียงลิงโตหนึ่งเท่านั้น ที่มันบ่ยอมแสดงความเหลือตนสงสารแต่ประการใดไอ้เจ้าลิงโตนี่มันบ่ยอม สิไปแสดงความเหลือตนสงสารเฮ็ดหยังลิงมันว่า ในเวลาที่สัตว์ทั้งหลายจำนวนหลวงหลายกำลังใส่ปากเว้าแสดงความเหลือตนสงสารอยู่นั่น ลิงมันได้หอบหญ้าและอาหารมาให้กระต่ายกินอย่างอิ่มหนำสำราญ ลิงได้ซอยให้อาหารกระต่ายสู่มือแต่ว่าเว้านี่บ่เว้าดอกลิงเนี่ยบ่ปลอบโยนบ่ปลอบใจแต่ว่ามันสิหอบหญ้ากับอาหารมาให้สู่มือสู่มือ โดยที่กระต่ายกับบ่ได้ขอร้องแต่ประการใด จนกระทั่งเจ้ากระต่ายหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยและก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติคือเก่า นี่ล่ะญาติโยมสุผู้สุคนนิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนดีเด้อสอนดีเด้อ สอนดีแต่แท้เนี่ยคนเฮาเนี่ยบางเทื่อ เนี่ยคนที่เขาซอยเฮาเนี่ยคนที่เขาดูแลเฮาเนี่ย บ่เชื่อเขา คนที่หาอีหยังให้กินเนี่ยบ่เชื่อเขาแต่ว่าโอ้ยล่มปากล่มปากมีผู้นั้นมาเว้าแจ้งสั้นมาเว้าแจ้งซี่ไปเชื่อเขาแจ้งสั้น <laughs> ญาติโยมมันก็สิบ่แตกต่างจากนิทานเรื่องนี้เด้ ข้อคิดคติธรรมที่ได้จากนิทานเรื่องนี้เนี่ยมันสอนให้เฮาได้ฮู้ว่าผู้ที่เพียงแต่แสดงความลึตนสงสารต่อเฮาเนี่ยอาจสิบ่แม่นมิตรที่แท้จริงของเฮา แต่ว่าผู้ที่ซอยเหลือเจือจุนเฮาด้วยการลงมือเฮ็ดลงมือทำโดยที่บ่ต้องเอ่ยปากอ้อนวอนขอแต่ประการใดเลยและก็บ่หวังผลตอบแทนใดๆจากเฮานั่นล่ะคือมิตรที่แท้จริง ในสังคมปัจจุบันเนี่ยคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยวมีหลายซะเหลือเกินอันนี้ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีเด้อ <laughs> นิทานเด้เนี่ยออกสัญญาโยมเป็นนิทานเด้เนี่ย โอ้จังแม่นคักเนาะบางเทื่อเพิ่นมาเว้าดีแท้ๆแต่ว่าแม่ย่ำให้ซอยอะนะบ่ซอยกัน <laughs> เดี๋ยวมันเป็นจังซั่นมันเป็นจังซั่นเนาะนิทานเด้อญาติโยมเอาเว้านิทานสู่กันและกันฟัง